ตัวเอง ต้องขออภัยนะคะเรียนมาช่วงนั้น
เฮ้ยเชอรี่
ดูเลยอ่ะดูเสร็จแล้ว ดูเสร็จแล้วไปนั่งโต๊ะอย่าเพิ่งพูดอะไรไม่ต้องอะไรเจออะไรเก็บไว้ในใจกล่องหนึ่งเจออะไรกล่องสองเจออะไรเก็บไว้ในใจ ให้ดูทุกคนอ่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตไม่ดูเหรอ พี่อาร์ตมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในนี้ ไม่ดูแล้วพลาดเลยนะคะพี่อาร์ต
อาร์ตไม่อยากดูค่ะครู
ฮะ
อาร์ตไม่อยากดู
ไม่อยากดูเลยเหรอ มาดูหน่อยครูอุตส่าห์แบบทำมาเก็บไว้ให้นักเรียนดูโดยเฉพาะเลย อ่านะดูเสร็จแล้วไป มองไม่เห็นเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้เก็บไว้ในใจก่อนยังไม่ได้ถาม พี่อาร์ตไม่ดูเหรอลูก นะมันมีอะไรแบบ
ไปดูจะได้รู้ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากพี่เต้นบอกตื่นเต้นมาก อ่ะคุณครูถาม กล่องที่หนึ่งกล่องที่หนึ่ง มองเห็นอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
ไม่ค่ะมืด
มืดตึ๊บเลย กล่องที่สองล่ะ
ไฟฉาย
อะไรนะ
ไฟฉายกับปากกา
ไฟฉายกับปากกา นักเรียนเห็นไหมคะ ความแตกต่างระหว่างสองกล่องนี้ แสง อันนี้ห้องกล่องไม่มีแสง เราไม่สามารถมองเห็นอะไรอยู่ในนี้เลย ทั้งที่ครูก็มี อยู่ในนี้เหมือนกัน เดี๋ยวท้ายคาบจะให้ดูว่ามันคืออะไร แต่มีนะ แต่นักเรียนไม่สามารถมองเห็นเลย ให้ดูเลยดีกว่า อะไรคะนี่ ปากกาเหมือนกัน กล่องนี้ก็ปากกาเหมือนกัน แต่ว่ากล่องนี้เป็นยังไงคะ มันมีแสงเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ เพราะฉะนั้นแสงสำคัญไหมคะ สำคัญ ถ้าเราไม่มีแสงเราไม่สามารถมองเห็นอะไรอะไรเลยได้เลยอ่ะ ทีนี้เรามาดู ในไม้งานของเรา อ่ะ จะให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยใช้ไฟฉายส่องวัตถุที่คุณครูเตรียมมาให้ แล้วให้บันทึกลงใน ผลการทดลองนะคะคุณครูได้เตรียมไว้ให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น ไฟฉายอยู่มีอันเดียว นักเรียนทำด้วยกันเลยได้ไหม
ได้
ได้ไหม ได้ไหมบันทึกผลเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แล้วเราค่อยมาจำแนกกันอ่ะการทดลองไปกิจกรรมนี้นะคะ เป็นเรื่องของการสังเกตการผ่านการส่องผ่านวัตถุต่างชนิดกัน ดูซิว่า โดยใช้หลักเกณฑ์ที่ว่าการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุที่มากั้นข้างหน้านั้น แล้วเรา สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ข้างหลังนั้นได้หรือไม่นะคะอ่ะนักเรียนมีไฟฉายมีอุปกรณ์ให้นักเรียนทดลองพร้อมกันเลยค่ะ ไฟฉายมีอะไรบ้างคุณครูเตรียมไว้ให้หมดแล้ว มีอะไรบ้างคะ มีอันแรกมีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะอันที่สองมีอะไร
พลาสติก
นี่เตรียมไว้ให้แล้วนี่แก้วใส มาทดลองด้วยกันเลยได้ไหมคะมีไฟฉายอยู่อันเดียว
ได้ได้ได้
ทดลองไปพร้อมๆกันนะคะแล้วบันทึกผลไปพร้อมๆกันเลย
ได้ครับ ได้ครับได้ได้ได้ ผ่านนะ ผ่านได้
ผ่านได้ไหมอันไหนผ่านได้อันไหนผ่านไม่ได้
ได้ ผ่านได้
ผ่านได้แล้วเราก็ค่อยไปเขียนเอาทีหลังบันทึกลงให้หมดมีอะไร
ผ่านได้ เดี๋ยวต่อไปผ่านได้ต่อไปอะไรวะ พลาสติกสี ไหนพลาสติกสีนี่ไง ผ่านได้ผ่านได้ มีสีด้วย
บันทึกเลยนะคะ
แล้วก็อะไร
พี่กรณ์ไม่มาบันทึกกับเพื่อนนะคะ
กระดาษไข กระดาษไข เอาเป็นอันนี้ อันนี้ไหม
กระดาษไขคืออันนี้ค่ะลูกพูดหาไม่ทันนักเรียนกระดาษไขมันจะคล้ายๆกับอันไหน อันนั้นแหละค่ะเพราะว่าผลการทดลองจะได้เหมือนกันนี่กระดาษไขอันนี้คือเขาไว้ใช้ห่อเวลาเขา มอบดอกไม้ให้กันและกันเขาก็จะห่อรองไว้และกระดาษไขอีกอันนึงที่เราไปห้างสรรพสินค้าร้านมิสเตอร์โดนัทที่เราซื้อโดนัทอะค่ะเขาก็จะมีกระดาษ
ได้ ไม่ได้
รองอยู่นะคะแล้วเราก็เลือกโดนัทไปวางเสร็จแล้วเขาก็เอาอันนั้นแหละค่ะ
ไม่ได้ ได้
ใส่ลงไปแล้วเขาก็ให้เรากลับบ้านบันทึกผลเลยเดี๋ยวเราค่อยจะมาสรุปรวมกันว่า
อันนี้คือไม้อัดบางๆนี่ไม้อัดบางๆไม่ได้
มันเป็นยังไง เป็นยังไงคะ ได้ไหม เรามองเห็นวัตถุอยู่ด้านหลังไหมไม่เห็นผ่านไม่ได้
กระจกฝ้า
กระจกฝ้าอันไหนอันนั้นแหละค่ะกระจกฝ้า ได้ไหมคะ ได้บางส่วนแต่ได้ไม่เยอะได้บางส่วน
ได้ แก้วน้ำใส
ใช่ไหมคะแก้วน้ำใส ดูสิ แสดงว่าไม้อัดมันผ่านได้ไหมแสงอ่ะ
ได้
เราเอาไม้อัดมากั้นแล้วเราจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังไหม ไม่เห็นบันทึกผลลงไป เสร็จหรือยังไหนใครยังไม่เสร็จครบหรือยัง
แต่ไม่มี
ครบหรือยัง